เกิดอยู่กับทุกผู้ทุกคน ซึ่งในกิจกรรมวันนี้ เราเดินวิ่งสมาธิ ก็สามารถที่จะเกิดกับเราได้ โดยที่เรามีสติ มีสัมปชัญญะตั้งไว้ที่กายที่ใจ ไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถใด กายเคลื่อนไหวใจรับรู้ อาตมาอยากจะให้สูตร เพราะว่าสมาธิเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นกับทุกคนทุกท่าน ก็คือสูตร 246 คำว่าสองคือสติ สตินี่คือการระลึกรู้ สติมีหน้าตาเป็นยังไง เวลาที่เราอยู่บ้านหรืออยู่ที่ใดก็ตามแต่หรืออยู่ที่นี่ เราลองหลับตา เรานึกถึงที่บ้าน เราจะเห็นบ้าน นึกถึงเพื่อนคนใดก็ตาม เราจะเห็น นึกถึงเมื่อวานที่ผ่านมา เราก็จะเห็น เห็นเป็นความจำได้หมายรู้ที่เรา นั่นคือหน้าตาและลักษณะของสติ สติแปลว่าความระลึก แต่วันนี้เราจะไม่ระลึกไปที่อื่น
แต่มันติดเพื่อนด้วย มันสนุกเลยชวนก็ไปกัน
ไปเมื่อก่อนเนี้ยพันเดียวมันก็ไปได้ แต่ทุกวันนี้ไปไม่ได้แล้ว
แล้วเขาไม่มาชวนเราก็ไม่นี่แหละเราก็ตัด
เออวิ่งเมื่อก่อนมันแค่ 200 150
วันนี้ค่ะ
ทุกวันนี้
ข้าวทักทาย
แล้วมันหมดเยอะ
แต่ตอนนั้นก็อยากไปอยู่ว่าไปตาม
แต่ทุกที่เราเนี่ยไปบางที
ไปเห็นหมดแล้ว
บางที่ไป 2 ปี 3 ปีติดกันก็มีนะ
สมาธิตัวนี้จะมีผลต่อจิตใจ จะมีผลต่อร่างกาย ไม่ว่าเราจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆก็ตามแต่ สติใส่เข้าไปแล้ว เราดูตัวเรา ให้สังเกต ทุกคนจะเห็นความรู้สึกของสติสัมปชัญญะจะทำให้เรารู้ ชอบก็รู้ ไม่ชอบก็รู้ มีรู้เข้าไปด้วย พอรู้เข้าไปด้วยตัวนั้นแหละคือความข้างใน รู้บ่อยๆ รู้บ่อยๆ เราก็จะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร ตั้งแต่เกิดจนหลับ ตั้งแต่ตื่นจนหลับ เราจะมีอิริยาบถอยู่
เราถ่ายตัวเองไม่ใช่ว่า
หยิบได้เลยนะครับ ของตรงนี้หยิบได้นะครับ ใส่บาตรได้นะครับ แล้วแต่ทำบุญนะครับ มีพระคุณเจ้ามานะครับ สามารถใส่บาตรได้นะครับ หยอดที่ตู้เลยนะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับ แล้วแต่ทำบุญนะครับ
ที่ใส่ไปแล้วขอยืมถ่ายรูปหน่อยลืมเห็นที่จุดถ่ายรูป
ใส่บาตรได้นะครับ แล้วแต่ทำบุญนะครับ แล้วแต่ทำบุญ แล้วแต่ทำบุญนะครับ มาเลยมาใส่บาตรด้วยกันนะครับ วันนี้
ช่วงนี้ผมไม่คนนึงก็ เจ๊งกระเป๋า
ใส่บาตรเชิญได้นะครับ หยิบได้เลยนะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับ แล้วแต่ทำบุญนะครับ ใส่ตู้ได้เลยนะครับ
ไป ต่อคุณเอกมีโปรแกรมจะไปวัดไหน
นมน่าจะทานแล้ว
ทานแล้ว เป็นซองเพราะว่าถ้าเกิดใส่ของจริงน่าจะไม่ไหวมันจะหนัก
แล้วดอกไม้ไข่กันครับเนี่ย
อันนี้หลายดอกเลยนะคะคุณมาเป็นสวนเลย
แล้ววันนี้
ยกสวนมา
สิ่งที่อยากจะบอก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณสายะ ติสรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามะ ทุติวิสุงวิสุงลักขณสายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
น้ำดื่มยังสามารถรับได้นะคะบริเวณจุดน้ำดื่มนะคะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เตเทนตันเต จะสาเตชยเสติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุ มายัง สันตินิโยจโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทานังอุปสันตทา ตันเตชะสะเตชยเสติโหตุสัพพันตรายาจวินาสัมโหธาสมะ สิโนนะโมโอตมะธัมมาสสวาคาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสรตนาตยาสสะตุตังนะโมโมปกาติตัสสะตาสวะโตตยาสตินะโมกาลาปะพลานุภาเวนะ วะทิโหตุสัพพทานโมกาลาสเตเช ปะโตยะตาอาปสัมมาปณิทิตเตธัมมังคลโมตมังบาหุสา จะเสปันตวินโยจตุเตกิโตสุภาสิตาจยานะ วิรติปาตามาจตานาสสังนะโมอัปปมาโรจตังเมสุเอ ยสวาสตวาสาจอายุจะเทวเสติ ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุ
กล้องมือถือค่ะ เจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุด
ใส่ได้ทุกองค์เลยนะครับสาธุโมทนาบุญด้วยครับ นั่งได้เลย ครับผมตรงนี้นะครับ โอเคครับ อีกทีนึงครับ โอเคเรียบร้อยครับ ครับผม เชิญเลยครับเชิญเลยครับทางนี้ก็ว่างนะครับใส่ได้นะครับ ใครจะให้ถ่ายรูป
ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าดึงดิ
ไม่ใช่จับโกโลน
เอออย่าดึง
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
อย่าให้ลบน้องจ๋า น้องพี่รบกวน